แถลงการ ชมรมกำนันอยู่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย เรื่อง กรณีมีการยิงตำรวจเสียชีวิตที่บ้านกำนัน ท่ามกลางกระแสข่าวกรณีที่มีการจับกุมกำนัน จากสาเหตุการยิงตำรวจเสียชีวิตที่บ้านงานเลี้ยงกำนัน ในขณะนี้ มีกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมและสื่อโซเชียล ซึ่งมีการวิพากษ์กล่าวถึงพวกเรากำนันอยู่บ้านไปเชื่อมโยงกับกรณีเหตุการณ์ยิงตำรวจเสียชีวิตที่บ้านกำนัน ส่งผลให้ผู้ที่มีใจอคติกับการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเรากำนันอยู่บ้าน มีการใช้คำพูดโจมตีกล่าวหา ในด้านเสื่อมเสียต่อตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตามสถานะเหตุการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เป็นเหตุในภาพลักษณ์ของกำนันอยู่บ้านถูกตีตราว่าเป็นผู้มีอิทธิพล ส่งผลต่อองค์กรกำนันผู้ใหญ่บ้าน อย่างรุนแรง ข้าพเจ้ากำนันยงยศแก้วเขียว ในนามประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านแห่งประเทศไทย ในสถานการณ์ข่าว ในปัจจุบันนี้ที่มีผู้กล่าวหาว่าพวกเรากำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้มีอิทธิพล องค์กรกำนันผู้ใหญ่บ้านของพวกเรานั้นมีตำแหน่งกำนัน 7,255 ตำบลและผู้ใหญ่บ้าน 75,032 หมู่บ้าน เรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยบ้านทั้งประเทศรวม 298,713 คน พวกเราทุกคนล้วนทำหน้าที่ด้วยความทุ่มเทและเสียสละต่อสังคมและประเทศชาติมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการใช้องค์คาพยพ ทุกอย่างที่มีของตนเองและครอบครัวเพื่อช่วยเหลือสังคมทำดีปฏิบัติดี เพื่อให้งานหน้าที่ในตำแหน่งกำนันอยู่บ้าน ได้เป็นที่พึ่งพาของพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา พวกเราทำความดีด้วยใจจิตอาสา ในการนี้ ขอขอบคุณกำนันอยู่บ้านทุกท่าน ที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรในพื้นที่ต่างๆด้วยความวิริยะอุตสาหะ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติหน้าที่ต่อไปด้วยความซื่อสัตย์ตามอำนาจหน้าที่ ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะต้องมีจิตใจที่หนักแน่นต่อกล่าวคำกล่าวหาว่ากำนันอยู่บ้านนั้นเป็นผู้มีอิทธิพล ขอให้ทุกคนจงสร้างความดีสร้างบารมีจนเป็นเหตุแห่งการขนานนามให้สังคมได้เห็นว่าความดีความเสียสละเป็นบ่อเกิดแห่งบารมี จนทำให้ผู้มีอิทธิพลในด้านการทำความดีการประพฤติดีเป็นแบบอย่างของผู้เสียสละเพื่อประโยชน์สุขต่อสังคม หากมีใครในตำแหน่งของพวกเราประพฤติตนเสื่อมเสียทำผิดกฎหมายทำร้ายผู้อื่นบุคคลเหล่านั้นจะต้องถูกดำเนินคดีลงโทษตามกฎหมายมากกว่าบุคคลภายนอกอย่างแน่นอน เพราะท่านเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองที่บังอาจทำผิดกฎหมายเสียเอง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลว่าพวกเรากำนันอยู่บ้านที่ประพฤติ ตัวเช่นนี้ในองค์กรของเรานั้นมีไม่กี่คน เขาเหล่านั้น จะต้องรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมต่อไป รวมถึงถูกลงโทษตามกฎหมาย